นี่จบนี้ลบบันก่อนมา เออ เออรู้ว่าเดี๋ยวจะไปนั่นเองก็ได้เนาะ จะไปโน่นเองไปเอาเอง ไปเอายาแป๊บ ที่บ้าน ไปเอากับ มันอยู่ตรงไหนอะ
สองตัวนะ
ไม่มีอยู่พี่
สองตัวสองตัว
เอ้ยมันดาวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวตัวเดียวกำลังวิ่งขึ้นไปหาพี่มา พี่จ้าขึ้นมาเลยพี่มันจุบกันอยู่
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่น้องเอาเลย
เนี่ย
เนินด้านหน้าน้องอะ
จ้าพี่จ้าอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
สวย
สวย
เจอบอมไปดิ
ลุ้น บอทมาบอทระเบิดมานะระวังนะ บอทระเบิดนะ
เจอบอมอัดหน้าไปดีแต่
ยิงบอท
อะไรตกวะเนี่ย
บอทนี้ตัวตายได้
ได้ตัว
หนึ่งกับอะไรตก
เดี๋ยวจะลงไปดูของพี่ ลองดูของผมก่อน แต่เดียวเลยโอ้มันอะไรเนี่ย
แต่พี่ ดิวให้
นี่ของใครวะ อ๋อของตัว ต้องออกแล้วไหมจังหวะนี้
โอ้ย ออกของแพงด้วยอะดิ
ลูกกระสุนม่วง500กว่าพี่มีใครจะเอาไหมเนี่ย
เอา ดิวตกของเพลงเลยดิว น้องดิวตกปืนนะ
กระสุนม่วงไว้ให้พี่ดิว
เก่งพาปืนอะไรเกี่ยง อืม
กระสุน AW กระสุน AW ม่วงหมดยังครับพี่
เอาที่พี่มี
ว่าจะเก็บไว้ให้พี่ดิวพี่ดิวบอกให้เก็บไว้
อ่ากระสุน มีแต่
มีแต่กระสุนไฟแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคพี่ไม่เป็นไร ครับครับครับ
น้อยอ่ะ
อุ้ยพี่หมา
อย่างเยอะเลยอ่ะ
หมาอิ่มจัด โอ้ยไหนล่ะ
กล่องฟรีเลยเก่ง
อะไรนะครับ
ดูดูดูกล่องฟรี
Watch out!
<laughs> พี่อยู่
ไม่
ไปเก็บมะม่วง
ติด
เก็บมะม่วงไป
Watch out!
ดูจะสนใจ ปืนอะไรของเพน ติดเปล่า
หาแฟนแล้วพาไปที่นี่
ได้
ดูละ
อะ
เต็ม